ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับผม อ้ายน้อง ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะปามาแอ่วนะครับ ห้วยตึงเฒ่านะครับ เฮ้ย นี่ก่อน มาเล่นกันก่อนเร็ว มาเล่นกันก่อน มาเล่นกันก่อนเร็ว มา มาเร็ว เล่นกันก่อนลูก มาเล่นกันก่อน ขี้แตกแล้ว มาเร็ว มา มากินเลย ลูกกันทำไม อ่ะ แบ่งกัน แบ่งกัน อะไร อะไร อ่ะ ลูกเอากินเลย อ่ะ ไม่ยากอ่ะ อ่ะ กินเร็ว มา มานี่เลย เออ ไปกินมา กล้องปี โอ้ มันรู้ละ รู้ละ รู้ละ เอาละ เอาละ อะหยังชูเขาเนี่ย อ๋อ
เอาไปเยอะๆ เลย
คนนะเนี่ย
มาดูกันเลย
คนมัน
ตัวอะไรครับ ตัวอะไร
ครับผม นี่ก็เก็บบรรยากาศนะครับ บริเวณรอบๆ ตรงตี้เปิ้นทำหุ่นแกะตั๋วใหญ่นะครับผม ถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม ในการเดินชมนะครับ เดี๋ยวเราจะปาไปดูน้องมานะครับผม ไปดูกันเลยครับ นี่ไงน้องมานะ หันฮูปไปก่อนนะครับ นี่ดูตั๋วจริงฮะ น้องมานะคือหุ่นฟางเหมือนกันครับผม นี่ครับน้องมานะ เดี๋ยวเฮาจะปากั๋นเตียวขึ้นไปตรงหอ เปิ้นฮ้องว่าหยัง กังหันนะครับ ตังบนเนาะ เนี่ยครับผม บรรยากาศตอนช่วงนี้ครับ เย็นๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปครับ ไปเลย ขึ้นไปแล้วครับผม เตียวขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ถึงแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ อ้ายน้อง ชาแนล ปามาแอ่วนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่บนหอกังหันลมนะครับ สูงมาก 16 เมตรครับผม ชอบกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กระดิ่งนะครับ ติดตามผมตวยเน่อ กดติดตามผมตวย อ้ายน้อง ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย